ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสําหรับวันนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องหน,นีนรกตอนที่17สําหรับตอนที่17นี่ก็มีศินห้าโดยเฉพาะแล้วอาจจะมีกำหมดสิบต่อท้ายอีกคือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นศินห้าควบกำหมดสิบ แต่ก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่งที่กขบสิบไม่มีสินไม่มีไม่มีบทสุราอยู่ด้วยคือไม่มีข้อวสุราดัางนั้นวันนี้ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุราแต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก ก็คำว่าสุราเมรัยนี่บรรดาท่านพุทธบริษัั้งหลายรู้จักดีอยู่แล้วแลก็โทษเขาสุราและเมรัยเป็นยังไงเ็าทราบอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุรารมีเมรัยการดื่มน้ำเมาสุราีนแปลวของกลัน่นเมรัยนี่ยังไม่เด้อกลั่นเช่นน้ำขาวโอุน้ำตันเมาเป็นต้น ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่องการหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อนคำว่าย่อก็หมายความว่าย่อเฉพาะคำพูดแต่สูตรจริงๆเต็มอัตราการหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไวตัดสังโยชน์สามราการทึ่งเป็นกิเลสใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิสัญญาจริงๆมีความรู้สึกตามนี้คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตายแล้วก็มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลย และก็ระเมิดศินห้าคือการรักษาศาีลไม่จริงไม่จังสักแต่ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสคือสัญญอดที่คอยร้อยรัดบรรดาเป็นพุทธบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงอบายูมงถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่า ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายและสมเดยายาม็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอจะได้สร้างความดีความดีอันดับแรก ที่สามารถจะดึงเราให้พ้นนรกโชคราวนั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมแลพระอริยสงฆ์แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อสินห้าคือรักษาสินห้าหครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติเท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามสุรกายสี่สติิฉานจะไม่มีแก่ท่านทุกทุกชาติไปถ้ากายเกิดของท่านยังมีกี่ชาติแดนเดี้ยวสีนี้ท่านจะไมไ่กลับมาอีกบาปกรรมเก่าๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำไปแล้ว <c oughs> จะเป็นบาปหนักบาปไหนบาปเบาขนาดไหนก็ตาม ไม่สามารถจะดึงท okay. ่านลงอบายภูม ouais ิต่อไปความจริงความรู้สึกการตัดรมทั้งสามรายการนี้ก็รู้สึกว่ไม่ยากเพราะคนที่มีปัญญาถ้าไม่ไร้สติสมัญญะไม่มีความประมาทเพื่อการดื่มสุราและเมไรก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ ด้ว่ความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตายท่านนั้นหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่าเด็กที่เกิดมาภายหลังเราตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไรเหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบข้อนี้ก็เป็นของคิดถึงง่ายๆสำหรับพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี เราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีลพิจารณาดูว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหมการฆ่าสัตว์ตชีวิตเราอาจจะชอบทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบถ้าเราเมื่อยข้อนี้ก็มีแต่ศัตรูข้อที่สองการลักการขโมยข,ของของชาวบ้าน นี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดทิ้งใจเราบ้างว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทําแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันเด้วข้อต่อไปคือการเมสเมชาจารย์สามีพัญญาของเราที่เรารักถ้าใครมาละเมิดความรักกรพอใจไหมเราไม่พอใจ ถ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรูวาจาโมสาวาทคนที่มีจิตสะอาดจริง,รงๆเขาไม่พูดโกหกหมดเทจ <c oughs> เพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเขาเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริงในการเด่มสุรามีไรเป็นปัจจัยเกิดความระมาดทำชั่วทุกอย่างได้ นี่ระบรรดาแต่พุทธบริษทังหลายถ้าเราเมิดสินมันก็ชั่วแบบนี้มีแต่ความเรร้อนรวมความในการจะรักษาสินเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดทั้งสินข้อที่ห้าสำหรับสินข้อที่ห้าังกล่าวว่าสุรามีระยะมชะประมาณฐานาาวีรมณีเราจะงดเว้นไม่ดื่มสุราจะไม่ไร มันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทเพื่อการดื่มสุราละเมรมัยบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวลเกินไปเข้าใจยาก <c oughs> <c oughs> เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขอพูดภาษาชาวบ,บ้านก็แล้วกันคนกินเหล้าเรืว่าคนกินสุราและเมรัยก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้าโกรธไหมท่านที่ดื่มสุราและเมรัยท่านโกรธหรือเปล่าเวลาท่านไม่เมาลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามโบติเธออาจจะมีจริยานิ่มโนนมากพูดจามีเหตุมีผลทำการงานดีพอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้นเดีวเรียกว่าเมาพอเซนิดนิดจิตเติมหวันไหวสุราแบวกรกลาสามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่างได้เ,เรียกว่าความชั่วทุกอย่างทำได้หมด กล้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรกก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรกจะตอนแล้วตัวอีกหาเหล้าทศุลานี่มันแพงเกินไปลดเท่านั้นได้ไหมรถเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กล้าเพราะยังไม่ดื่มแต่พอดื่มเข้าไปมันเหมือนความกล้าปรากฏตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากัน หมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้วแต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้ากล้าสร้างความผิดหายไขยตนให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวเงินมันสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างคนที่เคยดื่มสุราแล้วเลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามาก เคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไงเขาตอบว่าจิยาแบบนั้นที่ทำไปมันภูมิใจนี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเร็วได้ทุกอย่างตอนนี้โทษเรื่องการดื่มสุราดามีไรอาตมาจะไม่พูดมากเพราะคนรู้จักอยู่แล้วไอ้เงินที่ดื่มสุราดามีไรที่บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ยเก็บฝาธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบีย้ยจะงอกปีนี้ก็ได้หลายบาทแต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนักก็ไม่เก็บเวลาจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภคให้ลูกไปโรงเรียน เอาเงินจํานวนนี้เสียค่าเล่าเรียนเงสถาลูกเรียนมัธยมต่ว่าหาวิทยาลัย,ลลยไม่เยวิทยาลัยเข้าใจว่าสามารถจะช่วยโรกได้ดีอาตมาเองก็ไม่เคยดื่มสุรามาตั้งแต่เกิดจนถึงบัดเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไงไและเขาดื่มสุรากันวันนะัทเทไรก็ไม่ทราบ สมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตกหากว่าท่านจะดื่มสุราและเม่ไรสักวันละสิบบาทเข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าคอสุราถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจำเป็นอันนี้ไม่เป็นไรคนดื่มสุราคอสุราจ,จริงวันละสิบบาทไม่อยู่แน่สมมติว่าวันละสิบบาท 5้วันท่านต้องเสียไปร้อยบาทถ้า30วันท่านเสียไป300ร้อบาทถ้าปีหนึ่งท่านเสียไปสามพันสาเศษสามพันหกร้อามหรท่ไรก็ตามเป็นวันของปีรวมความว่าปี1ท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆสามพันบาทเศษถ้าวันละสิบบาทอาอย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหาก,กินอีกหากว่าท่านจะใช้เวลาทั้งเวลาดื่มธุรานำะเมไรไมาอยู่สร้างความเป็นสุขกับ,กบลูกกับเมียเรื่องกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือหรือว่าเ,อาเวลานั้นมันประกอบกิจการงานเล็กๆ,ๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้างปลูกผักบ้างรดน้ำพรวดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับต้นผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่าหรือว่าท่าน,น้นหลายจ้าเงินค่าสุรามาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพันผักน้อยๆต่างกำลังเงินสามพันบาทเศษต่ตอหนึ่งปีเอามาปลูกผักขายแลปดอกปดอก,ก,กไม้ขายที่เงินมันจะงงอกมันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายเป็นที่น่าเชืน่นใจจะพระพูดแบบนี้นะมันก็เป็นการไม่ถูกใจคนดื่มสุราอาตมาก็ขอเข้าอาภัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสำหรับคนที่ท่านไม่ติดสุราคนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไรตามใจท่านพระพุทธว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนำเท่านั้นแต่การแนะนำวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยที่มาว่ากันทั้งโทษทั้งการเด่มสุราลรเมีัยอีกชั้นหนึ่งเป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดหยามว่าเราเป็นคนเลวจริงๆแนละ้วคนดื่มสุราเามีัยเนี่ไม่มีศักดิ์ศรีอะไร ใครเขาจะคยยบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้นถ้าจะคบอย่างเป็นมิตรแท้เนี่ยหายากบรรดาาทพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจคือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและเมรไรถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นจะตายเกิดขึ้นเขาจะไปไปแนะนำและไปหาท่านไปขอร้องท่านพยายามปกติ เขาก็รู้สึกเหยียดหยามบางทีไม <subscribers> <c oughs> ่มีความรู้สึกแต่ใจพูดออกมาทางปากตัวนได้ยินเสมอๆก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุราไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบันถ้าจะพูดสมรายพภพไอ้ชาติข้างหน้าในเรามองไม่เห็น จะบอกอาน,นิสงส์าติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้อาน,นิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่งดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไม่มากนักเกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดทิ่สะบ่อยๆถ้ามากเป็นหน่อยจะปวดทิ่สะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปาปกลางโทษสุราปาปกลางจะเป็นโรคสมประสาทถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุราก็จะเป็นโรคบ่าประโยชน์ให้ยานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ความเมาขอแนะนําไวเพียงเท่านี้นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราละมรัยทําได้ทุกอย่างในความชั่ว ขอแนะนําว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัทหลายต้องการหนีนรกเคยปฏิบัติในการบทสิบเราสินตานนีิกล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่ก็ยังไม่หมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนะักต่อไปก็เป็นกโหนดสิบด้านจิตใจด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มีสามอย่างหนึ่ง อวิชชาเพ่งเลียงอยากจะได้ทรพัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไปถ้าข้ากระโม่สิบตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรพัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำบอกจากใจคือเป็นคนที่มีกําลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครมาโดยไม่ชอบทำและก็สอง พยาบาทมีการจองล้างจองผลานความโกรธนะ้นมีแน่แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพื่อเราจะไม่ใช่พระอนาคาม,มีต้องมีแต่ว่าตัดความจองล้างจองผ่านออกไปโกรธหายแล้วก็แล้วกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอตีย่อ,อก,กันเพราะแรงไม่ค่ดีตอนที่17บเจ็อ้อโทษตอนที่16ที่ผ่านมาพูดไปพูดมาเกือบหมดแรงเกือบหมดจริงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอนแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักว่าจพูดนักไปสักเท่าไหร่ในเวลาสักเท่าไหร่ สำหรับกรรมวจิบที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรมศีลก็คือว่าศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้วฝ่ายธรรมะชัดใช่ก็คือไก่เอมคือมโนกรรมที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาทจองลางจองผานอย่างหนึ่งมีความเห็นทุกตามพระพุทธเจ้าสั่งงทรงสั่งสอนอย่างหนึ่ง ความจริงทำนองสามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อนก็เป็นพระสีธาคามีถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางกลางก็เป็นนาคามีถ้าปฏิบัติได้ันดับสูงสุดเป็นอรหันเลยธรมมะสามรายการนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีมีคุณมีประโยชน์มาก ก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม้สั้นว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาองคนอื่นแต่มันยังไม่ได้หยิบออกมานี่ทำไมจะต้องมีบาปหรือจะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำรักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างไปต้น อย่างนี้ถือว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตไม่คิดชั่วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจเรือจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตตืใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบปูดใจบา,บางคนก็ชอบปูดจิตเพราะจิตตื้อใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเร็วกายก็ทำเร็ว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็วถ้าจิตคิดดีลายก็ทำดีวาจาก็พูดดีฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิดแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษน่ามีแน่ การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโทษที่พึงได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านเขาเกลียดแล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุขโทษในสัมปรายภพคือชาตินาดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโดยไม่ชอบทำ โกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตามเรียกว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบทำก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็ามาจนได้ด้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆโทษทันเยพ่พึงได้ในการต่อไปก็คือหนึ่งตั้งใจให้ไฟไม่บ้านเผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไปสองเป็นการตั้งใจให้พลลมพัดบ้านให้บ้านพัง สามตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขอโมยโชกจริงเรื่องราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้นโทษก็อทินาทานเป็นอย่างนี้ถ้าจิตเราคิดได้ทินาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเพราะโทษก็น,น,นิทานทิธาทานที่ที่ทำมา ยาิโยนทั้งหลายโดยทุ่นหน้าเพื่อทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะโทษอธินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจี้ปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้นเรน้าท่วมบ้านของเสียหายลมพัดเทีบ้านพังของเสียหายหรือว่าถูกโจรภยปล้นมาจากทษ่นอธินาทั้งสิน้นอธินาทานทั้งสิน้นอธินาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปล้นเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไมซีกกับไมสูคือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุน่นหุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้นมันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืนเอาวางกระแขงลงมก็นอน เอหัวลงอาขาขึ้นมันก็หัวลงาเท่าชาวชีฟ้าหุ่นมันไม่มีความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อน,นี้มีมาชั้นใดจิตใจก็คลายคนร่างกายก็มันหุน่นในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทำถ้าถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแลย้วจะไปอบาย,ยาภูมิได้อยังไง อย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออยากจะโกงบ้างอยากจะตีปล้นบ,บ้างอยากจะล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นจิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไปตัวอย่างที่ยาเบงเห็นอย่างแท่งโกตุฮาริกะขณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจน ข้ามาในบ้านเขาเน้นการบวดีท่านก็หาบวดีก็ให้ข้าวที่คนฉลับใช้กินข้าวที่คนรับใช้กินน่ยมันก็ดีสําหรับท่านผู้นี้อยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอยข้าวมานานหลายวันสามสี่วันคนอดทนนานมีความหิวจะจัดมีความอยากจะจัด,จดประเภทนี้แม้แต่ข้าวบูดก็พร้อมจะกินได้ แต่บ้านก็หาว่าดีแล้เศรษฐีบ้านอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลวอย่างเลวที่สุดเขาไอ้มีแกงปลาแกงหมูแกงไก่อาหารประเภทนี้ใส่เป็นของเลวสำหรับมหาเศรษฐีแต่คนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศท่านให้อาหารที่แล้วคนรับชายกินก็ให้กินเขาก็กินแบบวอร่รอย แต่ว่าท่านกห็หาบุดีกับกินข้าวมัทุปายาตข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแตนพุทธบริษัททั้งหลายคนปกติธรบรรดาอาจจะกินได้อย่างฐาน่ายอธตมาน่ถ้าจะกินข้าวมัทุปายาตต้องเก็บเงินที่บรรดาแทนพุทธบริษัทถวายเป็นส่วนตัวหลายปีเพราะมันแพงจัด แา่มาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันก็ไม่สำคัญสําคัญแค่กินอิม่มแต่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้นและข้าวมาทุกประยาตันนี้ท่านกินแล้วถ้าก็แบ่งให้สุนัขถึงเป็นสุนัขโตเมียมันหมอะอยู่ใ,ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก็กินบ้างแบ่งสุนัขก,กินบ้าง กตัวนี้กะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญเราเป็นคนสีอีกยังไม่กินข้าวมาทุกปา่ายาิแต่เจ้าหมาตัวนี้มันดีทายาิสามารถกินข้าวมาทุกป่ายาิได้เท่ามาหาเศรษฐีขณะนั้นเขายังมีจิตใจปลื้มปีติยินดีกับสุนัขอยู่เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้น จิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่คันของนาสุนัขเลยเป็นลูกหมาไปนี่ระบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไรเมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้นแล้วก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งอย่งท่านติดสะซึ่งเป็นพระ พระองค์นี่แต่มาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจ้านี่ท่านก็สนใจในจีบวนแพรของท่านเหมือนกันขณะที่พี่สาวาจีวนแพรมาให้ท่านชอบใจอยากจะหม่มแต่เวลานั้นมันกระปุ่นหนักไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีพรามประามปราปรถนาอยูแ่แต่ว่าสาวกของค์สมเด็จพระบรมครู พระองค์นี้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเองเทงเดิมที่เดียวเป็นผ้าเนื้อหยาบให้พี่สาวไปเย็บไปยอมพี่สาวเห็นมันยากเกินไปได้ทำเสใหม่ดึงได้มากรอใหม่ใจการเสื้ใหม่เสร็จก็นานหน่อยเป็นผ้าเนื้อบางๆเ,าเรียกว่าผ้าสาดก หาสาเราจริงๆอาตมาไม่รู้จักก็เลยล่อจีบรลแพรจีบอลใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไปเป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบถ้าคิดอยาเจะห่มจีวรเสียตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้นก็พวกดีขณะที่พีสาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้แท่านบอกว่านี่เป็นผ้าของฉันพี่ ผ้าก็ฉันเนื้อ,อยากพี่หยิบผ้าผิดผ้าเนื้อดีอานนี้ฉันรับไม่ได้พี่สายก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเองแต่พี่ไปทําให้มันดีขึ้นท่านยิงยอมรับรับแล้วก็ไม่ซาจะห่มรุกไม่ขึนคิดว่าถ้าหายมีแรงมารายจะห่มผ้าเหมือนนั้นในที่สุดท่านก็นตายไปเสียก่อน หลังจากตายแล้วก็ไปเกิด,ดเป็นเลนคือ่นั่นได้ค็บของจีวรเลนตัวเล็กๆนิดๆมองเห็นยากเมื่อตายเจ็ดวันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นโดสิทธิ์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้นเวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไปไม่ไม่เมื่อท่านหลายอยากจะได้ทรยบสิงนีบคนอื่นนะ เข้ามาเป็นสบายของต,ตนโดยไม่ชอบธรำก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไหม้บ้านคิดอยากให้ลมพัดบ้านให้บ้านพังทรัพย์สินเสียหายอยากให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจีเป็นต้นอรบันดาแต่พุทธศาสนิกชนก็เลยไม่ได้พูดถึงคุณกันพูดแต่โทษ เวลาก็หมดพอด,ดีสำหรับตอนนี้ขอ,อยุติพเ,เพียงแต่เพียงเท่านี้เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูลผล,ลจงมีแดบรรดาแต่พุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี